วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาปลูกผักอีกแล้วค่ะ ก็เป็นผักที่ที่บ้านทานบ่อยที่สุดแน่นอนค่ะ ผักสลัดนะคะ ตอนนี้นะคะ ผักสลัดค่ะ คือไม่ได้เพาะเอง ไม่ได้เพาะเม็ดเองนะคะคือปกติเพาะเองใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้ยุ่งมากเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าสั่งเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ มาปลูกเลยก็คือสำหรับใครที่แบบว่าเป็นนักปลูกผักมือใหม่เนาะแล้วก็แบบว่ายังไม่ได้อยากเพาะเองนะคะ จริงๆสั่งมาแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ลองปลูกคือมันก็ง่ายดีนะคะ คือประมาณสักประมาณ 20 วัน เราก็ได้ทานแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆดูแลเขาค่อยๆขยับไปก็ได้สำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มปลูกนะคะคือจริงๆอ่ะจะเริ่มจากการเพาะเมล็ดนะคะ แต่พอหลังๆแบบยุ่งก็เลยแบบอ่ะสั่งมาเลยละกัน นี่ค่ะหลังจากที่เราปล่อยเขาเอาไว้นะคะ ต้นหนอนที่เรามาลงหลุมนะคะ ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะคือจะบอกว่าคือรอบนี้เขาแบบเขาโตดีมากเลยนะคะ เพราะว่ารอบนี้นะมีเวลาที่จะแบบอยู่ดูเขานะคือคอยเขาเอาตากแดดคอยเอาเขาแบบเข้าบ้านเห็ดอ่ะ เพราะว่าหนีฝนด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบพอเรามีเวลาดูแลเขาแบบจริงๆอ่ะเขาก็คือจะแบบงามมากอ่ะ <laughs> วิรากดีมากเลยอ่ะ ถ้าลงแปลงแล้วมันจะเร็วไหม เร็วมาก นะคะ คือรากแบบเดินดีมาก ยาวมาก พอเราลงแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุมฟางค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นผักสลัดล็อตใหม่นะคะ ที่ตอนนี้ก็ปลูกมาพร้อมทานแล้วค่ะ ก็ประมาณ 45 วันนะคะ ก็พร้อมทานค่ะ ตายละ เดี๋ยวแป๊บนึงก็นอนแล้ว